สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Aummer Gaming นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นแลนนะครับผม ก็บังเอิญมากเลยนะครับผมกดมาเจอกับฮายาเตะโนหนึ่งนะครับเกมนี้เนี่ยผมกดมากับพี่เบสนะครับพี่เบสเนี่ยเขาจะเล่นเป็นเจ้าตัวเซริก้านะครับผม ซึ่งเป็นเซริก้า jungle นะครับผม และบังเอิญนะครับว่ามันเหมือนแผนของทีม ahq เลยนะครับผมที่มี jungle อย่าง ตูนโนเนมนะครับที่เล่นเป็น carry jungle นะครับผมที่เพื่อนๆได้ดูกันนะ ก็มาดูซิว่านะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นได้เหมือนทีม ahq หรือเปล่า มันคงไม่เหมือนอยู่แล้วล่ะเออ แต่เกมนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในแบบ mage style ผมนะ คือเกมนี้เนี่ย roam เราเป็นโอมานะครับ ซึ่งการ carry ได้ยากมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาเล่นเป็นแรดสายโซนนะครับ เราจะมาโซนให้พี่เบสกันนะครับผม เราก็โซนให้ทุกให้ทุกตัวนั่นแหละครับ โอเคเคลียร์กลางก่อนนะ ผมจะตอดอเลสเตอร์ก่อนนะครับ ตัวเราเนี่ยมันเป็นตัวเคลียร์กลางค่อนข้างช้านะครับ เนื่องจากมันมีแค่ skill skill เดียวนะครับ ก็คือต่อยนะ ดังนั้นจะเคลียร์ช้านิดนึงนะ คือเจ้าตัวแรกเนี่ยครับมันเป็นตัวโซนด้วย damage นะ อาจจะไม่มี ซี ซี มาเสริมนะครับผม แต่ damage มันแรงมากนะครับ อันนี้เราก็ใช้ passive นะครับ กระโดดปึ๊บเข้าไปรวบอย่างนี้ โอเคทำตาม step นี้เลยนะครับ เล่นง่ายมากนะแรด เกมนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นตามแผนของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อคิวเลนนิดนึงนะ ถ้าต่อได้นะ น่าจะได้อยู่นะครับ หมัดหนึ่งนะ ปึ๊บ เนี่ย Holy Thunder ด้วยนะ เขาจบบนนะครับ โอเค บอกฟอร์เรนไปนิดนึง เฮ้ย ฟอร์เรนยังสู้ไหวนะเมื่อกี้ สู้ไหวเฉย มา ผมเคลียร์กลางก่อนนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็ คิวเลนยังไม่สี่เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราน่าจะได้เคลียร์กลางก่อนนะครับ หมัดเพชฌฆาตของผมไปแล้ว เฮ้ย ป้อมล่างแม่งแตกจริง <laughs> แตกเฉย เอาละครับเพื่อนๆ มาเซเนียลมา พึบเรียบร้อย แตกเป็นหนึ่งศพ อยากได้ตัวนี้มากเลยครับ carry เขานะ เอเลนดอร์นะ ตอนนี้ผมเลเวลสี่แล้วนะครับ ไม่โดนนะ ไม่เป็นไรครับผม ถอยมาก่อนก็ได้นะ ไม่เสี่ยงนะครับผม ตอนนี้ jungle เราตีมังกรนะครับผม ตีช่วยหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ <laughs> ว่าจะใช้ passive เข้าไปนะ แต่ไม่ได้ครับ เมื่อกี้เนี่ย ไฮยาเตะนะครับ ได้ทำการฆ่าคิวเลนไปแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอาเลเตอร์ อาเลเตอร์มาไง เอ้ย คิวเลนตีบูนปีตีบูอยู่นะครับ ผมจะลาดว่ะ เฮ้ย อาเลเตอร์ อาเลเตอร์ ห้าวจัง ผมนี่แหละห้าวนะ อาเลเตอร์ไม่ห้าวหรอก โอเค เราน่าจะได้เคลียร์กลางอยู่นะครับเนี่ย เปิบหมัดเพชรฆาตของเรา ออกเป็น Boomstick นะครับ ชิ้นต่อไป อืม มาหาตัวดีกว่า ไม่มีตัวอะไรไหมเฮ้ย คิวเลน คิวเลน พึบเออโดนอยู่โยกอย่างนี้ โอ้โห อันตีออกมาด่วน สวย สงสัยเราต้องรีเลือดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเค รีเลือดก่อน ค่อยบวก เราเล่นโลเราเล่น mage เนี่ย เราพยายามเติมไฟนะครับ ดีมากเลยนะ ตอนนี้เลนล่างสบายมากเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาเดินเอากลางกันนะ เพราะว่า jungle เราเดินมาแล้วนะครับ โอเค ได้กลางปะนะ เจ้าตัว mage เขาตายนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปโซนให้พี่เบสก่อนนะครับผม เนี่ยนะครับ เล่นแรดโซนเนี่ยมันโซนได้ดีมากเลยนะ เพราะ damage มันแรงนะครับ โซนไปครับผม ป้อมน่าจะแหกอยู่นะครับ โอเค สวยแหก เดี๋ยวเราไปโซนพุ่มหน้ากันนะครับผม เราน่าจะโซนได้อยู่นะครับเพื่อนๆอึ๊บโยกสไลด์ปึ๊บ โอเค เฮ้ย คิวเลน คิวเลน จะเข้าไฮยาเตะเลย โอเค คิวเลนอยู่ในพุ่มนะครับ ใช้ passive เข้าไป อ้าว โดนจิ๊บเฉยเลย หมัดเพชรฆาตไปกิน ยกหนึ่งทีโอ้โห หมัดเพชรฆาตอึ๊บ แตก flicker โอ้โห flicker ติดถือด้วยนะครับ เราน่าจะรีเลือดนะเนี่ย โอ้โห แต่แผน carry ทีม ahq นี่มันดีจริงๆครับเพื่อนๆ <laughs> กี่นาทีเนี่ยสี่นาทีเก็บไปทั้งหมดสามป้อมแล้วนะครับ ซึ่งเป็นป้อมที่แบบว่า เป็นป้อมที่จะทำให้เราคุม Objective ง่ายนะครับ จะเป็นทั้งป่าเขา แล้วก็มังกร แล้วก็มังกรเล็กนะครับ หรือ Dark Slayer นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์กลางแล้วก็ไปเติมนะครับ ปึ๊บ ตัวเราก็เริ่มมี damage แล้วนะ ถ้าเราได้ Boomstick นี่แรงนะครับ ชกดู ชกดู นี่ไง พลัง Holy Thunder ของข้า เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะครับ เช็คพุ่ม เช็คพุ่ม ปึ๊บ เฮิบ โอเค ตอนนี้พี่เบสเปิดมังกรครับผม ไปตีมังกรช่วยพี่เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะล้านมังกร <laughs> แผนการมันช่วยร้าย เฮ้ย ไม่โดน เอาเอเลนดอร์ เฮ้ย กลับมานี่ว่ะ สไลด์หนึ่งทีปึ๊บ เอาโดนล็อก เอ้ย สวยอยู่ เอาปึ๊บหนึ่งที เฮ้ย คิวเลน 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 หมัดเพชรฆาต เอาว่ะเอาว่ะ โอ้โห พี่เบสแม่งตั้งป้อมยิงเลยนะครับ โหดจัด ไปหนึ่งหมัด ไปหนึ่งหมัดยีน่า สองหมัด สองหมัด เฮ้ย หมัดที่สามขอโดนเถอะ สามหมัด <laughs> เอาเซเนียล เซเนียล สไลด์ปื๊บ เรียบร้อย โอเค สี่หมัดเนี่ย ยีน่าโดนไปสี่หมัดนะครับ แรงจริงนะ เอาเอาเอาอเลเตอร์ อีไม่เป็นไร อยากได้ป้อม สไลด์ปึ๊บ คือ โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยติดป้อม ชิบหายละ ออกไม่ได้ โอ้โห จบเลย คือเมื่อกี้เนี่ยผมใช้ passive ของเจ้าตัวแรดเข้าไปใช่ปะที่มันเป็นสไลด์ <laughs> ติดป้อมพอดีเฮ้ยเพื่อนๆ <laughs> สไลด์เข้าไปในป้อมแตกเลย หาทางออกกลับมาไม่ได้นะ มาครับผมก็บอกเลยนะ ว่าเกมนี้ค่อนข้างจะตึง ไม่ตึงหรอก ทีมเขาอะตึง ทีมเราสบายมากเลยนะครับ carry สองของเรานี่มันมันได้การนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมจะไปโซนช่วยเพื่อนนะ เราก็ใช้ skill สองของเราครับ ที่มีประโยชน์ เฮ้ย คิวเลน คิวเลน อ้าว สไลด์ปึ๊บ หมัดเพชรฆาตปึ๊บ <laughs> นี่คือการคาดคะเนครับเพื่อนๆ โอเค เอาป้อมก่อนนะ เมื่อกี้มันอยู่ในการคำนวณของผมหมดแล้ว เนี่ยเราก็มาโซนครับผม ให้ carry ตีป้อมนะ เฮ้ย คิวเลนกดเกินที่ว่า ผมอยากได้ป้อมมากเลย <laughs> step จุก จุกเข้าไปในกำแพงแล้วก็ skill หนึ่งออกมา โอ้โห พี่เบสแม่งตั้งป้อมยิงเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> อุ้ย คิวเลนโดนยิงอะนะ เจ็บอยู่นะ อยากได้เลนกลางมากเลยครับ เดี๋ยวขอเคลียร์บนก่อนนะ เราจะเอาสอง wave ครับ สองป้อมนะ เฮ้ย แต่เพื่อนบวกกันแล้วว่ะ เฮ้ย โห ไม่ได้ค่า เอ้ย อาเลเตอร์ อาเลเตอร์ เอ้ย หมัดเพชรฆาต นี่ไง หมัดเพชรฆาต เป่า <laughs> สองไปดิ สองตัวเลย หมัดเพชรฆาตอยู่ไหน อีไม่ถึง แต่น่าจะจบเกมได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะโซนๆให้เพื่อนนะครับ เฮ้ย คิวเลนมา คิวเลนมา อ้าว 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 คิวเลน คิวเลน โอ้เรียบร้อย โหดปะล่ะ โหดปะล่ะ <laughs> น่าจะ จี จี นะครับ โอ้โห จบจัด บอกเลยว่าเกมนี้ โอ้โห พี่เบสแม่งโหดจัด กับแผน กับแผนไต่ rank ด้วยแผน Go City เอ เอส คิว นะครับ Carry Jungle <laughs> ก็ได้นะผมว่านะ แค่มีตัว mage โซนดีๆนะครับ ซึ่งพี่เบสเขาจะน่าจะเจ็ดสิบดาวแล้วนะ เกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าพี่แกหกสิบเก้าดาวนะ และเกมนี้เนี่ยผมจะกี่ดาว คือผม rank ตกเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไต่ rank แม่งแทบแพ้จะเทียบจะแพ้เลยครับ กดโซโล่ยี่สิบสี่ดาวแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็กดกับพี่เบสก็ชนะรัวๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับ และที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บาย โอ้โห ทีมเราสุดยอดจริงนะ <laughs> จบเกมไวเกิน